สวัสดีเช้าสายวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ กับระบบ ไฮบริด อินเวอร์เตอร์ ในบ้านของผมนะครับ ก็ใช้อยู่สองตัว ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Solotech นะครับ ทำหน้าที่เป็น On Grid Off Grid นะครับ ใช้เป็นตัวสำรอง แล้วก็มีอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไฮบริด อินเวอร์เตอร์ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่จ่ายไฟให้กับบ้านทั้งหลังนะครับ สามารถจ่ายได้ที่ สี่พัน วัตต์ กระชากได้ที่ หกพัน วัตต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวกัน เป็นแบตลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ เช้ามาก็แบตก็จะต่ำแบบนี้แหละครับ เพราะว่าทำงานทั้งคืนเลยนะครับ จ่ายไฟให้ระบบอินเวอร์เตอร์ทั้งคืน โดยไม่ใช้ไฟบ้านนะครับ สังเกตดูแล้วนะครับ ประมาณตีห้า มันจะทำการบายพาสจากการไฟฟ้านะครับ บายพาสก็คือการดึงไฟตรงๆจากการไฟฟ้าไปจ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน เนื่องจากแบตเตอรี่ต่ำถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ผมตั้งต่ำไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ แล้วให้มันกลับมาทำงานในระบบโซลาร์เซลล์โดยใช้แบตเตอรี่ที่ ห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำการชาร์จ สังเกตเห็นว่าตอนนี้แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบจุดห้า โวลต์ครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์ สามแผงอนุกรมกันมาจ่ายเข้าเครื่องตัวนี้นะครับ โดยมี charger แบบ เอ็ม พี พี ที อยู่ด้านบน นี่นะครับ ก็กำลังทำการชาร์จ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฮบริดอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำการช่วยชาร์จแบตเตอรี่ ผมจะเข้าไปตั้งค่าให้ใช้แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวกัน รหัส หนึ่งหนึ่งห้าห้า มองผ่านมือถือจะงงนิดนึงนะครับ ตั้งค่าชนิดแบตเริ่มแรกเครื่องผมนะครับ มันต้องตั้งเป็นลิเธียมก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น User นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วนี่นะครับ สังเกตเห็นว่ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ เจ็ด แอมป์ นี่เสียงพัดลม ดันขึ้นมาแล้วนะครับที่ สิบเอ็ด แอมป์ สิบสี่ แอมป์ มาดูนะครับว่าตอนนี้ชาร์จกันที่ สามสิบเอ็ด แอมป์เลยทีเดียวนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ สามสิบเอ็ด แอมป์ เพื่อจะรอดูว่า มัน จะทำงานยังไงนะครับในระบบ ไฮบริด อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ แรงดันแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ ห้าสิบเอ็ด โวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะทำการ ตัดการไฟฟ้าออกจากระบบนะครับ จะเหลือเพียง แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะทำงานสลับกันจ่ายให้โหลดในช่วงกลางวันที่มีการใช้ไฟนะครับ แล้ว แสงอาทิตย์จ่ายให้โหลด หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเพียงพอ มันจะไม่มีการใช้ไฟจากแบตเตอรี่เลยนะครับ
ดูดีก่อนนมแล้วก็ไป
รอดูนะครับ
ชงนมให้น้อง
ด้านขวานะครับเป็นการใช้ไฟภายในบ้านนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ ร้อยกว่าวัตต์เองนะครับ ในช่วงเช้า ผมตั้งปิด หน้าจอไว้นะครับ เราดูนะครับ มันจะทำการ ตัดการบายพาสเองโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ชาร์จเร็วนะครับ
น้ำมดน้ำมด
แสงสะท้อนหน้าจอนิดนึง
เอา เอาไป
แรมเข้าหมด
เออเออเออเดี๋ยวก่อนเอานะกำนี่ กำเนี่ยเอา นี่มันฮ้อน ฮะจะเอาอย่าง เอาอย่างเอาอย่าง นี่ก็เอาไม้อย่างไรเนี่ยอ่ะ นี่อ่ะ
เดี๋ยวไปตั้งค่าหน้าจอก่อนนะครับ ให้มันสว่างตลอดเวลา
น้องก็เอาอย่างแหม เอานี่กะ กินแก้วมังกรบ่ กินก่อนกินก้อนบ่
Light off นะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น Light on เพื่อให้หน้าจอมีแสงตลอดเวลา อ่ะ รอดูนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม แล้วยังไม่ตัด
เอามาเนี่ย มากินก้อนฮะ ลง
ตัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่อง ไฮบริด อินเวอร์เตอร์ ของผมนะครับ ก็ทำการตัดระบบ ไฟฟ้า ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เฉพาะระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งนำไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ในช่วงที่มีแดด และพลังงานแสงอาทิตย์จ่ายให้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทันนะครับ จะไม่มีการใช้แบตเตอรี่แต่อย่างใด ไฟจากการไฟฟ้า ทำหน้าที่ เป็นแค่ ไฟสำรองนะครับ ในขณะที่แบตเตอรี่หมด ก็สามารถตั้งไฟจากแบตเตอรี่ต่ำตัดได้ จนถึง สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า โวลต์เลยทีเดียว แต่ผมจะไม่ให้มันตัดต่ำกว่านั้นนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ และก็ตั้งชาร์จสูงสุดที่ ห้าสิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ ที่จริงก็สามารถตั้งชาร์จได้จนถึง ห้าสิบแปด โวลต์เลยทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้
ฮะ ก้อนน้องไปไหน เอาเอาก้อนด้วยไหนเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ